ที่101นะก็ดีใจสิลูกค้ามาบอกเอามาเลย30ใบได้เงินมา 3,000 ดีใจดีใจปรากฏดีใจได้ไม่นานคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นไหมหันไปมองที่แผงอ้าวหวยชุดหายไป132ใบเลยค่ะ กลายเป็นว่าดีใจได้ไม่นานจริงๆนะคะสุดท้ายเนี่ยทางแม่ค้ารายนี้ก็คือคุณวาสนาอายุ40ปีเนี่ยค่ะไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดให้ตรวจสอบหน่อยนะคะแจ้งความคดีลักทรัพย์เธอบอกว่าเนี่ยกำลังเร่ขายสลากอยู่หน้าปั๊มน้ำมันใกล้กับตลาดหนองแคนเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดก็มีชายคนหนึ่งรูปร่างท้วมผมสั้นสวมเสื้อกันหนาวแขนยาวสีขาวก็เดินข้ามถนนมาซื้อสลากบอกเอาจะซื้อสลากสัก 2-3 พันน่ะเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไปเลยไอเราก็ดีใจสิเพราะเขาอ่ะให้แม่ค้าหยิบมาเลยเลขเป็นแบบใบเดียวเอาใบเดี่ยวๆมาเอา30ใบก็จ่ายเงินมา 3,000 บาทไอเราก็เดินไปบอกพี่สาวโชคดีแล้วเนี่ยพี่มีคนมาเหมาสลากไปตั้ง30ใบอ่ะแต่พอพี่สาวบอกไหนดูหน่อยไหนดูหน่อยเปิดแผงออกมาดูก็ทักว่าเธอขายเลขชุดไปหรือเปล่าเธอบอกไม่ได้ขายไม่ได้ขายเขาเอาใบเดียวๆแต่ดูสิเลขชุดมันไม่มีแล้วนะ
อ้าว
สุดท้ายถึงมาเช็คว่าอ้าวเลขชุดหายไป132ใบเป็นเงิน 19,800 บาทค่ะ
โอ้โห
ซื้อ30ใบ3,000 เงินนี่เอาไปแล้วแต่
อ๋อ ดีใจดีใจนับเลย
ดีใจ จ้า
นับเขานับลอตเตอรี่ป่ะตอนนั้น
บัดนี้ ฮะ
นับแล้วนับเอาเงิน
นับแล้วบัดนี้ก็เลยย่างไปหาพี่อีกคนนึงว่าป้าข่อยได้ขาย30ใบว่าจิบอกว่าได้ดีใจแม่ แต่ว่าบ่ได้เบิ้งนี่บ่ได้เบิ้งว่าเอา4ใบไปพร้อมนี่บ่ได้เบิ้ง
แล้วที่หายไปนั่นน่ะมันจะมีรางวัลที่หนึ่งอีกไหมอ่ะทีนี้งานเข้าเลยนะแม่ค้ารายนี้ก็บอกว่าจำเลขที่หายไปไม่ได้ด้วยมันจะจำได้ยังไงมันตั้ง132ใบถูกไหม
อ้าว แต่บางคนเนี่ยปกติมันจะมีต้นขั้วไงคุณนุ่น
อ๋อ
แล้วบางคนก็จะมีการถ่ายเก็บไว้ไงฮะ
โอ
บาง้ทีพ่อค้าแม่ค้าบางคนเนี่ยบางคนเขาจะละเอียดมากอย่างที่เราเคยนำเสนอไปแต่ว่าอย่างรายนี้จำไม่ได้
จำไม่ได้ค่ะพี่วาสนาจำไม่ได้นะบอกว่ารับมาจากยี่ปัวอีกทอดนึง
นั้นต้องไปตามจากยี่ปัวเผื่อจะพอมีข้อมูลเนี่ยนะฮะ
เนาะเผื่อจะเจอต้นขั้วใช่ไหมคะตำรวจก็ตอนนี้เร่งตรวจสอบภาพจากวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเพื่อตามหาคนร้ายตามรูปพรรณที่ผู้เสียหายแจ้งมานะคะ
เพราะว่าถ้าเจอต้นขั้วจริงๆต่อให้คุณถูกรางวัลที่1ก็ไม่ได้เงินนะฮะเพราะคุณไปเอาไปลักไปขโมยเข้ามานะครับ
ค่ะ